สรุปงาน Apple Event สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัว iPhone 13 iPad iPad mini และ Apple Watch Series เจ็ด แต่ก่อนที่เราจะไปดู Product กันเนี่ยออยขอแนะนำสองบริการที่เขานำมาฝากในงานเปิดตัวนี้ อย่างแรกเลยก็คือ Apple ที วี Plus เขาปล่อยทีเซอร์ซีรีส์ใหม่น่าสนใจเพียบเลย นักแสดงใหญ่ๆก็เยอะนะคะ อย่างที่ สอง ก็คือ Fitness Plus มีทั้งเทรนเนอร์ใหม่ๆ โปรแกรมใหม่ๆ มากมาย แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนคลิกมาดูคลิปนี้เนี่ยอยากดู Product กันใช่ไหม พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ iPad รุ่นใหม่อันนี้เป็น Gen เก้า แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าจอเหมือนเดิม ไส้ในเป็นชิปเซ็ต เอ สิบสาม Bionic แล้ว และกล้องหน้าก็เปลี่ยนไป มี Center Stage ที่จะคอยโฟกัสหน้าของเราและเพื่อนๆของเราด้วยเวลาที่เราวิดีโอคอลเขาคำนึงถึงการใช้วิดีโอคอลที่บ่อยขึ้นของเรานะคะ ก็เลยดีกว่าเดิมเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับกับแอปมากมายไม่ว่าจะเป็น FaceTime Zoom และอื่นๆ อันนี้เหมือน iPad Pro เลย มี สอง สีให้เลือกค่ะ ก็คือสีเทา Space Gray แล้วก็สีเงิน ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เพิ่มจากรุ่นเก่า Gen แปด ห้าร้อย บาทนะ และราคานี้เขาให้สาย ยู เอส บี C to Lightning และอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์มาให้ด้วยนะ มาต่อกันที่ iPad mini ค่ะ อันนี้เป็นดาวเด่นพอๆกับ iPhone เลยนะ เพราะว่าเป็น All New iPad mini ดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ เหมือนเป็นลูกผสมระหว่าง iPad Air กับ iPad Pro หรือว่าจะมองว่าเป็น iPhone ขนาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะ มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Unlock แล้วก็สีสันน่ารักมากมาแบบ Colorful นะคะ มีให้เลือกสี่สีด้วยกัน ก็คือสีเทา Space Gray สีชมพู สีม่วง แล้วก็สี Starlight ค่ะแถมเขายังมีเคสมาตามสีเครื่องด้วยนะ น่ารักมากเลย จอใหญ่ แปดจุดสาม นิ้วเป็นแบบ Liquid Retina Display แบบ iPad Air เลยค่ะ กล้องหลังความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล รองรับ เอช ดี อาร์ และถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ และกล้องหน้าปรับให้ดีขึ้นมาเหมือนกับ iPad รุ่นใหม่เลยนะ เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล และรองรับ Center Stage แถมรุ่นนี้รองรับ Apple Pencil สอง แล้วนะคะ ใครที่ชอบจดชอบเขียนชอบวาดรูปเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน แต่ว่ายังไม่รองรับ Smart Keyboard นะ ลำโพงคู่สเตอริโอรองรับ ห้าจี แถมยังมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วยนะคะ อัปโหลดข้อมูลเร็วปื๊ดแน่นอน ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ความจุ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และในกล่องเขามีสายอะแดปเตอร์ ยี่สิบ วัตต์มาให้ด้วยนะ ดูไปดูมาก็เหมือน iPhone ขนาดจัมโบ้ที่มีพอร์ต ยู เอส บี C เลยเนาะ มาต่อกันที่ Apple Watch Series เจ็ด กันดีกว่าค่ะ ดีไซน์คล้ายเดิมเลยแต่ว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นมาก ทำให้ปุ่มกดต่างๆ สามารถกดได้ง่ายขึ้นข้อความก็ใหญ่ขึ้น แถมยังมีคีย์บอร์ดที่เราสามารถตอบข้อความได้ทันทีเลย หน้าจอแสดงผลแบบ Always On Display ก็สว่างขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายขึ้น รุ่นนี้หน้าจอเป็นแบบคริสตัลที่หนาขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีค่ากันฝุ่นด้วยอยู่ที่ ไอ พี หก เอ็กซ์ สายลุยสาย Extreme สบายใจและรุ่นนี้มีสีใหม่ให้เลือกถึง ห้า สีเลย แต่ว่าวันวางจำหน่ายแล้วก็ราคาของไทยเนี่ยยังไม่ประกาศนะคะ ออยแอบติดนิดนึงว่าถ้าเกิดเขาเพิ่มแบตเตอรี่มาให้สักหน่อยก็คงจะดีเหมือนกันเนาะ ไปดู Product ต่อไปกันดีกว่าค่ะ และที่ทุกคนรอคอยกันก็คงจะเป็น iPhone 13 ไม่ใช่รุ่นนี้นะคะ อันนี้ iPhone สิบสอง แต่ว่าหน้าตาคล้ายเดิมเลยเพราะว่าเป็นเหลี่ยม ซึ่งรุ่นนี้ก็จะมากัน สี่ รุ่นย่อยนะคะ ก็คือ iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max แบ่งเป็น สอง tier เหมือนรุ่นก่อนเลยค่ะ และสำหรับ iPhone 13 mini และ iPhone 13 เนี่ยมีให้เลือกด้วยกัน ห้า สีเลยนะ คือสีชมพู อันนี้ตามข่าวลือเลย สีฟ้า สีแดง สีขาว แล้วก็สีดำค่ะ และตัวกล้องวางในแนวทะแยงรูปแบบใหม่แถมเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าเดิมด้วยค่ะ เขาบอกว่าสามารถถ่ายรูปได้ดีกว่าเดิม ถ่าย ultra wide ในที่แสงน้อย noise ก็น้อยลง หรือว่าระบบกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์แล้ว ก่อนหน้านี้จะมีแค่ใน tier รุ่นพี่เท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้ใน tier iPhone 13 และ iPhone 13 mini ก็มีแล้วค่ะ ทำให้เราสามารถถ่ายภาพกลางคืนได้ดีขึ้น แล้วก็ภาพสั่นน้อยลงค่ะ ประสิทธิภาพก็ดีกว่าเดิมค่ะ ชิปเซ็ตเป็น เอ สิบห้า Bionic เทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร ทำให้เร็วกว่าเดิมเขาบอกว่าเร็วที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนเลยนะ แถมยังรองรับ ห้าจี แถมหน้าจอก็สว่างกว่าเดิมด้วย iPhone 13 mini แบตอยู่ได้นานกว่าเดิม หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง ส่วน iPhone 13 แบตอยู่ได้นานกว่าเดิมถึง สองจุดห้า ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนสเปคอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจก Ceramic Shield ค่ากันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด มี MagSafe ส่วนเรื่อง Privacy เนี่ยขึ้นชื่อว่า Apple เขาก็ยังแคร์อยู่เหมือนเดิมค่ะ ส่วนรุ่น iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max เนี่ยสิ่งที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือมี Pro Motion มาแล้วค่ะ นั่นก็คือหน้าจอรองรับค่า refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วค่ะ เป็นแบบปรับ frame rate อัตโนมัตินะคะ เขาจะปรับให้เลยไม่ว่าจะ frame rate สูงหรือ frame rate ต่ำตามการใช้งานของเรา เราไม่ต้องมานั่งปรับเองนะ หน้าจอเป็น Super Retina เอช ดี อาร์ Display และวัสดุเป็น Surgical Grade Stainless Steel มีสีสีให้เลือกด้วยกันก็คือสีเงิน สีทอง สีกราไฟต์และสีที่เปลี่ยนไปก็คือ Sierra Blue สีฟ้าอ่อนค่ะ กล้องให้มา สาม เลนส์เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเลนส์ Wide Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto ซึ่งเลนส์ Telephoto เนี่ยสามารถถ่ายแบบ Optical Zoom ได้ถึง สาม เท่าแล้วเลนส์ Ultra Wide ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีขึ้น แถมยังสามารถถ่ายภาพ macro ได้ด้วยนะ ถ่ายภาพใกล้ๆห่างได้น้อยสุดแค่ สอง เซนติเมตรเท่านั้น แถมยังสามารถถ่ายภาพ macro slow-mo ได้ด้วยนะ ก็คือการถ่ายภาพ macro แบบ slow motion เลยค่ะและทั้งสองรุ่นมี ProRes Video ด้วยนะคะ ใครจะเอาวิดีโอไปตัดต่อเนี่ยง่ายเลย ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เด่นมากๆในงานนี้ก็คือ Cinematic Mode ที่รองรับใน iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่นเลย เราสามารถถ่ายวิดีโอ Dolby Vision เอช ดี อาร์ คุณภาพเหมือนหนังเลย โฟกัสไวมาก สามารถเปลี่ยนโฟกัสได้ทันที แถมเขายังมี Machine Learning ด้วยนะคะ ที่จะเปลี่ยนโฟกัสให้เราได้ สมมุติว่าตาเราหันไปมองอะไรก็จะไปโฟกัสตรงนั้นได้ด้วยค่ะ หรือว่าเราจะกดเองก็ได้นะ หรือแม้แต่ว่าเราถ่ายไปแล้วเนี่ย ค่อยมาเปลี่ยนโฟกัสทีหลังก็สามารถทำได้เหมือนกัน ใครที่ชอบถ่ายหนังถ่ายวิดีโอแล้วอยากได้กล้องแบบพกพาเนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนค่ะและแน่นอนว่าแบตอึดขึ้นกว่าเดิมรุ่น iPhone 13 Pro แบตอึดขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า ชั่วโมง iPhone 13 Pro Max แบตอึดขึ้น สองจุดห้า ชั่วโมง ซึ่งเขาบอกว่า iPhone 13 Pro Max เนี่ยเป็น iPhone ที่แบตอึดที่สุดตั้งแต่มี iPhone มาเลยค่ะ สำหรับราคา iPhone 13 mini ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และ iPhone 13 ราคาเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์แล้วนะ ส่วน iPhone 13 Pro ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท iPhone 13 Pro Max เริ่มต้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท มีให้เลือก สี่ ความจุด้วยกันค่ะ และตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์แล้วนะ สำหรับใครที่อยากจะจับจองเนี่ยที่ไทยเปิดให้จองวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ และวางจำหน่ายวันที่ แปด ตุลาคมนี้แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับงาน Apple Event ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ Product เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น iPad iPad mini Apple Watch Series เจ็ด แล้วก็ iPhone 13 ทั้ง สี่ รุ่น เพื่อนๆชอบอันไหนกันบ้าง ส่วนตัวออยเนี่ย ออยจะชอบเป็น iPad mini ค่ะ เพราะว่าสีน่ารักมากๆ แถมยังรองรับปากกาด้วย ส่วนตัวออยเนี่ยชอบวาดรูปนะ รอมานานแล้วว่าเราจะได้เดินไปวาดรูปไป แถม iPad mini เนี่ยเล่นเกมมันมากๆเลยค่ะ performance ดีขึ้น เล่นเกมก็ดี ขึ้นด้วยวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
Take me out to
ชอบ Product ไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ระดาด้วย วันนี้ออยขอตัวไปนอนก่อนค่ะง่วงมากเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying to pretend the promised land was there.